แต่ก้าวไกลเนี่ยก็จะเป็นจริงเป็นจังกับการปั่นกระแสนะสำหรับเรื่องคดีนะที่ตนเองกำลังโดนอยู่นะ
ค่ะ
นี่อีกคลิปหนึ่งนะเอามาเพื่อเลี้ยงกระแสสู้ยุบพรรค จำลองห้องพิจารณาคดีให้ประชาชนเหมือนกับให้ประชาชนนั่งไต่สวน
อืม
นะ ก็คือประชาชนที่เขาเตรียมมานั่นแหละ <laughs> ประชาชนที่เชียร์ก้าวไกลอ่ะแล้วก็มาพูดถึงก้าวไกลว่าเรามุ่งมั่นทำโน่นมุ่งมั่นทำนี่
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย ถ้าคุณจะทำอะไรดีๆนะคุณทำได้เลย
ใช่ค่ะ
ประเด็นปัญหาคือไอ้ที่คุณพูดเนี่ยคุณไม่ทำเลย
ค่ะ
ของจริงอ่ะแล้วคุณไปทำอะไรแก้112หรือเลิก112ไปสนับสนุนคนที่จะเลิก112ไปติดสติ๊กเกอร์
เออ
ยกเลิก 112ไปคอยช่วยประกันตัวคนจาบจ้วงล่วงละเมิดพวกนี้
นั่นแหละ
นะและไอ้ที่เอามาเนี่ยมันไม่ตรงกับประเด็นของคดีเลย
อืม
นะ แล้วก็เอามาคุยว่าเนี่ย เป็นพรรคที่ตั้งมาใหม่แล้วได้สส100 กว่าอย่างนี้
ค่ะ
นะ มันไม่ใช่เรื่องของคดีเลยครับ
ใช่
ที่จะถูกยุบพรรคไม่ใช่เพราะชนะเลือกตั้ง แต่เพราะทำผิดกฎหมาย
แต่เขาไม่ได้พูดแบบนี้ไง
มันเข้าใจอะไรยากหรือเปล่าเนี่ยมันสับสนอะไรเนี่ย
มันไม่ยากเลย
แต่เอามาเพื่อปั่นไง
เออ
เห็นไหมอันนี้คลิปที่ทางพรรคเนี่ยนำเสนอเองนะด้วยเอามาพูดแบบหล่อๆคือถ้าแบบนี้คุณไม่ถูกยุบเลยแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะอันนี้เขาเรียกว่าการปั่นกระแสไง
อืม
การสะกดจิตหมู่ นะคนที่ไปฟังก็โอฟินแต่ก็ต้องตั้งคำถามกลับมาอีกแล้วเขาทำบ้างไหมไอ้ที่เขาพูดสวยๆหรูๆน่ะเวลาทำจริงทำอะไรบ้าง
ความจริงเขาทำอะไรอืม
นะเวลาทำจริงอ่ะ นะก็ไปเราคัดค้านรถไฟความเร็วสูงสถานีอยุธยา
ค่ะ
อย่างเงี้ย
เออ
นะมีทหารไว้ทำไมอย่างเงี้ย
ผลักดันนิรโทษกรรม
อะไรเงี้ยไปวนอยู่แค่นั้นน่ะ
แก้รัฐธรรมนูญอยู่แค่เนี้ย
เอาจริงๆเอาดีๆเอาความจริงมาพูดกันไม่ใช่เอาการสร้างภาพจนถึงวินาทีสุดท้าย
ค่ะ
แล้วล่าสุดบรรดา FC เครือข่ายของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
เห็นมีเพลงคิดถึงลุงตู่ใช่ไหม
ค่ะ
นะลุงป้อมก็มีเพลงเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่ใช่
คิดถึงพิธาก็มานะนี่คลิปที่เผยแพร่ในโซเชียลฮะ
เป็นลางไหมเนี่ย
ในบรรดา FC ของพรรคเพื่อไทยฮะ
อยากให้เธอได้ก้าวไปยังฝัน
นี่
นั้น คิดถึงพิธาในทุกวัน อยากเห็นเธอได้เป็นนายเพื่อนำพาชาติสู่ทางฝัน สร้างสวรรค์ไทยให้ก้าวหน้า
เนี่ยมีหลายเวอร์ชันนะดูอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ค่ะ โอ
นะ
้
เนี่ยไหมคิดถึงพิธา
คิดถึงแล้วเหรอ
อยากเห็นเธอได้เป็นนายเพื่อนำพาชาติสู่ทางฝัน สร้างสวรรค์ไทยให้ก้าวหน้าคิดถึงพิธาในทุกคืน เฝ้าฝันเธอเป็นผู้นำ
คุณพิธาเขาบอกฉันยังอยู่ที่นี่นะ
ในเพลงคิดถึงพิธา
<laughs> เธออย่าเพิ่งคิดถึง
แล้วก็ประเด็นก็คือคิดถึงอยากให้นำนะเพราะว่าอะไรก็เพราะว่ายังไม่เคยทำงานจริงจังไง ก็เลยได้แต่พูด
ค่ะ
แล้วคุยโวอะไรมันก็ได้พูดมาได้หมดแหละ
ไม่เคยทำจริงไง
นะมันเหมือนสินค้าอยู่ในตู้โชว์ไง
ค่ะ
นะของอยู่ในตู้โชว์มันดีหมดแหละสนามหญ้าของเพื่อนบ้านเรามันเขียวขจียิ่งกว่าของเราทุกครั้งอ่ะ
เออ จริงๆ
นะ แต่ของจริงคืออะไรนะกลับไปดูตอนที่กำลังจะได้เป็นรัฐบาลน่ะค่าแรงก็ขึ้นไม่ได้ทันทีนะ
อืม
แล้วก็ไอ้ที่ไปบอกว่าลุง คุณพ่อคุณแม่นะกินไข่ต้มเนี่ยจะขึ้นไปทันทีอาจจะไม่ได้เต็มแพ็กเกจถ้าหากว่าเก็บภาษีไม่ได้ตามเป้า
ค่ะ
นะเนี่ยเบี้ยผู้สูงวัยอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะก็เริ่มยอมรับในตอนนั้นแล้วของจริงคืออะไร คือการสร้างภาพนะที่วันก่อนวันนี้ก้าวไกลโกกอะไรนำเสนอไง นะ
อ๋อที่จะเดินเข้าสภา
ก็จะเดินเข้าสภาต้องมีคนปล่อยคิวด้วยเหรอ เนี่ย มีการหยุดก่อนด้วย เนี่ย อันนี้เก่งเรื่องแบบนี้ นะสะกดจิต FC อยู่ในภวังค์
ไม่มีใครแกล้งคุณพิธานะ
เราต้องการนักการเมืองหรือเราต้องการอินฟลูถ้าอินฟลูเนี่ยไม่ต้องมาเป็นสสก็ได้ เอาไว้ให้ความบันเทิง
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าเทพกบนะโอ้คนไปตามใน TikTok เยอะมาก
มึงโง่กับไฮเปอร์ลูปมาแล้วนะฮะถ้าประเทศไทยเชื่อมึงลงทุนในไฮเปอร์ลูปก็เจ๊ง
นะไปฟัง เทพกบสวดชยันโตว่ายังไงบ้าง
นะครับไม่อุ้มมึงโง่กับไฮเปอร์ลูปมาแล้วนะฮะถ้าประเทศไทยเชื่อมึงไปลงทุนในไฮเปอร์ลูปก็เจ๊งนะฮะถ้าประเทศไทยเชื่อมึงนะครับไม่อุ้มการบินไทยก็เจ๊งถ้าประเทศไทยเชื่อมึงบริหารแบบมึงนะฮะบริษัทพ่อมึงยังเจ๊งประเทศไทยมันก็เจ๊งนะฮะแค่นั้นเองนะครับโง่กับอะไรกันนะฮะโง่กับสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายที่มันเกิดขึ้นอย่างบริษัทแกนสปอร์ตแม่งก็ไม่รู้ว่าเป็นของไทยสุดท้ายก็มาด่านักข่าวว่าพวกคุณเขียนข่าวนู่นนี่นั่น
อุ้
โอ้ยชยันโตจริงๆค่ะ
ย นะ พูดถึงใครจริงๆเนี่ยมีนัยยะหลายคนเลยนะ อันนี้เป็นโลกโซเชียลตอบโต้กัน
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ต้นตำรับของเพลงช่วงนี้ฮะ ก่อนจะมาคิดถึงพิธาก่อนจะมาลุงป้อมเนี่ยก็มีคิดถึงลุงตู่ไงนี่อีกเวอร์ชันหนึ่งฮะ
คิดถึงลุงตู่คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง ลุงตู่ คิดถึงลุงตู่คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง
อันนี้มีหลายเวอร์ชันเรื่อยๆนะแล้วก็มีคลิปที่เขาร้อยเรียงเอาผลงานนะคราวนี้เป็นเพลงนะ
ค่ะ
เป็นแรปนะ
อ่า
ทำไมถึงคิดถึงลุงตู่มันมีเหตุผล
ค่ะ
ไม่ใช่แค่สร้างภาพประดิษฐ์คำโวหารไปก๊อปปี้คำอื่นเข้ามา
แต่เพราะผลงาน
แต่เพราะทำงานหนักฮะเนี่ย
ถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่เพราะอะไรจะไล่ไปตั้งแต่กอไก่ถึง กอไก่กลางบางซื่อสถานีกลางบางซื่อศูนย์กลางระบบกลางที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนขอไข่เข้าขายสต็อกระบายเข้า 16.8 ล้านตันช่วยชาวนาขอควายคลองลาดพร้าวพัฒนาชุมชนริมคลองลาดพร้าวคลองโอคิดถึงลุงตู่
โอ้เนี่ยเขาเรียงตามกอไก่เลยนะว่ากอไก่คืออะไรสถานีกลางไง
อืม ผลงาน
แต่โน้นอันนี้เนี่ยเรียงไปเลยอ่ะ
ค่ะ
แม้กระทั่งนะ คุณหญิงหน่อยยังถูกถามเลยนะเรื่องคิดถึงลุงตู่
ค่ะ
โอ้ยแรงอ่ะคุณขุนศึกอ่ะเจอลุงนิดคิดถึงลุงตู่คุณขุนศึกโอ้ยแรงอ่ะคุณขุนศึกอ่ะ
อันนี้แฟนสามก๊กใช่ไหม
เจอลุงนิดคิดถึงลุงตู่เลยนะ อยากคุยกับคุณเศรษฐาเหมือนกันนะคะว่า อยากพาคุณเศรษฐาเดินตลาดนะคะเดินตลาดแบบไม่ต้องมีคนติดตามไม่ต้องมี อะไรเลยนะคะ ไม่ต้องมีคนคุ้มกันเดินช้าๆแล้วคุย แล้วคุณจะได้เห็นค่ะว่าสภาพ ของประชาชนจริงๆเป็นอย่างไร คุณ
คือประเด็นของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยก็น่าสนใจนะคือสภาพเศรษฐกิจตลาดชาวบ้าน
ใช้หัวใจ
อืมซบเซามาก
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริง แล้วเราก็ให้ข้อมูลมาโดยตลอด
ของประชาชน
ค่ะ
แต่คุณหญิงสุดารัตน์ครับ
ใช้ แต่คุณเอาตังค์
คุณหญิงก็ต้องย้อนกลับไปดู
บอกว่าคุณ
การเมืองในช่วงลุงตู่บริหารเนี่ย
อืม
วันนี้คนคิดถึงลุงตู่กัน เพราะได้เห็นความจริงแล้วไง ว่าที่บอกว่าไม่ทำอะไรช่วงนั้นที่โจมตีว่าเป็นรปภ.
ค่ะ
จริงๆก็ทำอะไรเยอะแยะเลยจนกระทั่งปัจจุบันยังเกิดผลงานยังมีได้กินได้ใช้ก็จากผลงานลุงตู่ต่อเนื่อง มาในสิ่งที่รัฐบาลปัจจุบันทำต่อ
ค่ะ
นะ แล้วในยุคนั้นล่ะกลับไปดูสิว่าใครบ้างที่โกหกตลบตะแลง
อืม
ขัดแข้งขัดขาบิดเบือนโจมตีสาดโคลนใส่ลุงตู่
อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ